ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนปั๊มผู้ติดตามนะครับ ไอ จี โดยเว็บ เค เอ็ม Social นะครับผม ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมพิมพ์ค้นหานะครับ เค เอ็ม Social นะครับ เพื่อนๆจะเจอลิงก์เว็บไซต์นะครับกดเข้าไปเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับผมให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับกดที่สมัครใช้งานนะครับผมเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บแบบนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านนะครับอย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับ หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถใช้ Gmail ในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะครับผมแบบง่ายๆเลยแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยดีกว่าครับผม เมื่อลงชื่อเข้าใช้นะครับเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีพวกเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้หมดเลยให้ใช้งานกันง่ายๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อนะครับประวัติออเดอร์หรือว่าเติมเงินนะครับติดต่อแอดมินก็อยู่ด้านนี้เลยนะครับผมส่วนด้านบนขวานะครับก็จะเป็นยอดเงินในบัญชีเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใช้งานครั้งแรกอาจจะมียังไม่มีนะครับอาจจะเป็นศูนย์อยู่ให้เรามาเติมเงินกันก่อนนะครับให้เพื่อนๆมากดที่เติมเงินนะครับผมทางด้านซ้ายมือนะครับผมเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีสองช่องทางนะครับในการเติมเงินนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีคริปโตเคอเรนซีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือที่เพื่อนๆก็มาใช้ได้นะครับผม แล้วเมื่อเพื่อนๆจะเติมนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะ ใส่ยอดเงินก็ไปครับกดจ่ายนะ ทางเว็บไซต์นะครับก็จะแสดง คิว อาร์ Code มาให้เพื่อนๆสแกนชำระค่าบริการกันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆมาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมโดยวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี กันนะครับผมเพื่อนๆก็มาที่หมวดหมู่นะครับและบริการนะครับคลิกที่หมวดหมู่นะฮะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้ดูเลยนะครับผมโดยวันนี้นะครับเราจะมา เพิ่ม โดยวันนี้นะครับเราจะมาทำบนแพลตฟอร์ม ไอ จี นะครับเพื่อนๆก็เลื่อนไปที่ ไอ จี นะครับแล้วก็หาเพิ่มผู้ติดตามนะครับผม เลื่อนลงมาด้านบริการนะครับผมก็จะมีหลาย rate ราคาหลายระยะเวลาให้เราเลือกนะครับผมผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับเพื่อนๆมาที่ช่องลิงก์และช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์นะครับของโปรไฟล์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับมาใส่ที่ลิงก์ช่องลิงก์นะครับผม ส่วนช่องจำนวนนะครับคือช่องจำนวนของผู้ติดตามครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่ม ก็เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ copy นะครับลิงก์โปรไฟล์ มาวางที่ช่องลิงก์ครับใส่จำนวนเข้าไป เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมเว็บไซต์ก็จะแสดงค่าใช้จ่ายและเวลาระยะเวลาในการทำงานมานะครับผม เพื่อนๆลองตรวจสอบกันได้นะครับและเมื่อเพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วนะครับผมก็กดส่งออเดอร์ได้เลยครับผม เมื่อเพื่อนๆกดส่งออเดอร์เสร็จแล้วนะครับผมเว็บไซต์ก็จะแสดงกรอกข้อความมานะครับว่าได้รับคำสั่งของคุณแล้วนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะเช็คสถานะออเดอร์นะครับหรือประวัติการสั่งซื้อต่างๆนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับจะแสดงออเดอร์ที่มันผ่านมาของเพื่อนๆนะครับอยู่ในหน้านี้เลยนะครับผม เลขออเดอร์ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับตรงที่เขียนรหัสนะครับ สถานะออเดอร์ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับผมจะขึ้นว่าเราดำเนินการอยู่นะครับเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดไปเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินหรือการสั่งออเดอร์นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาแจ้งแอดมินได้นะครับผมด้วย มาที่ด้านซ้ายมือเลยครับมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะแสดงบล็อกข้อความขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆเลือกที่หมวดหมู่นะครับปัญหาของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นออเดอร์หรือการชำระเงินนะครับแจ้งปัญหานะครับแล้วก็ใส่เลขออเดอร์เข้าไปนะครับผม แล้วก็มาที่ช่องข้อความนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์หาแอดมินได้เลยครับว่าเพื่อนๆเจอพบเจอปัญหาอะไรนะครับผมเพื่อความว่องไวนะครับในการแก้ปัญหาของเพื่อนๆ หากเพื่อนๆนะครับ ชอบใจนะครับบริการของทางเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆสามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนๆนะครับใช้งานเว็บไซต์ของเราได้นะครับผมโดยกดมาที่แนะนำเพื่อนนะครับผม แล้วก็ copy link นี้นะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเพื่อนๆใช้งานได้เลยนะครับผมมีอัตราค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วเรากลับไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะครับผมในตอนนี้นะครับ <coughs> ขอไปครับกลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่านะครับผมที่หน้าโปรไฟล์นะครับตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบ follower นะครับผมหรือผู้ติดตามห้าสิบคนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองมารีหน้า เว็บไซต์กันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยัง เดี๋ยวเราลองมารีหน้าเว็บไซต์กันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดก็ขึ้นมาแล้วนะครับอ่าอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสามนะครับโอ้ไวมากๆเลยนะครับถ้ายอดขึ้นมาเยอะมากเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เข้าใจป่านะครับแถมให้นะ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากเว็บ เค เอ็ม Social นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ค้นหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับง่ายๆเลย โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ